แล้ววันนี้ต้อมจะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับ VPC Network และ Subnet กันค่ะ เราสามารถกำหนดความปลอดภัยให้กับ Workload ที่อยู่ในแต่ละ Network หรือ Subnet ในระดับที่แตกต่างกันได้ค่ะ นั่นคือทำให้มีความปลอดภัยมากกว่านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ Cloud the Series อี พี นี้นะคะ กลับมาพบกับต้อมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ต้อมจะพาทุกคนไปพูดคุยเกี่ยวกับ VPC Network และ Subnet กันค่ะ ต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่า Data Center ของ Google ที่เรียกว่า Region เนี่ย ในปัจจุบันเขามีมากถึง สามสิบเจ็ด Region ด้วยกันค่ะ และในแต่ละ Region นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม โซนค่ะ ได้แก่โซน A โซน B และโซน C แต่ยกเว้น Region ที่เรียกว่า Iowa ค่ะ ที่มีถึง สี่ โซนด้วยกันค่ะ และถ้าใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย แต่ถ้าใครอยากคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในโปรเจกต์ของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำการสร้าง วี เอ็ม Server Database และ Service อื่นๆ เนี่ย เราจะต้องทำการสร้าง Network เพื่อรองรับกันก่อนค่ะ ซึ่งในหนึ่ง Network เนี่ย เราก็สามารถสร้างให้มีหลายๆ Subnet และในแต่ละ Subnet ก็สามารถอยู่ได้ในหลายๆ โซน ภายใน Region เดียวกันค่ะ และเราก็สามารถกำหนด ไอ พี Range ให้แต่ละ Subnet ได้ค่ะ แต่ว่าในแต่ละ Range นะคะ จะต้องไม่ซ้ำหรือมีส่วนที่คาบเกี่ยวกันค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในการใช้งานจริงที่ ไอ พี ของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จะมีโอกาสซ้ำกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของ Subnet นะคะ ก็จะแบ่งออกกันเป็น สอง โหมดค่ะ โหมดแรกจะเป็น Custom Mode นะคะ ที่เราสามารถกำหนดชื่อ ไอ พี Range ให้แต่ละ Subnet ได้ค่ะ และโหมดที่สองนะคะ จะเป็น Auto Mode ค่ะ ที่ Google เขาจะเป็นคนกำหนดชื่อในแต่ละ Subnet ทุกๆ Subnet ให้เราเองค่ะ มาที่ข้อดีของการแบ่ง Network และ Subnet นะคะ ก็คือเราสามารถกำหนดความปลอดภัยให้กับ Workload ที่อยู่ในแต่ละ Network หรือ Subnet ในระดับที่แตกต่างกันได้ค่ะ อย่างเช่น Subnet ที่มีเว็บแอปพลิเคชันอยู่นะคะ ก็สามารถให้ผู้ใช้งานหรือ User เนี่ยเข้าถึงได้จากอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ Subnet ที่มี Database Server นะคะ จะไม่สามารถเข้าถึงได้ผ่าน Public Internet ค่ะ นั่นคือทำให้มีความปลอดภัยมากกว่านั่นเองค่ะ หรือถ้า User ของเรานะคะอยู่ในหลากหลายทวีปก็สามารถนำแอปพลิเคชันขึ้นไปรันในหลายๆ Subnet ได้ที่อยู่ใกล้กับลูกค้าค่ะ เพื่อลด latency นั่นเองค่ะ ในส่วนของการคิดค่าบริการนะคะ โดย Ingress หรือขาเข้ามายัง Google Cloud Platform นะคะ จะไม่มีการคิดค่าบริการค่ะ แต่ในส่วนของ Egress หรือขาออกจาก Google Cloud Platform นะคะ ก็จะมีการคิดค่าบริการที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ขึ้นอยู่กับประเภทของ ไอ พี Address และ Region ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ เราก็สามารถสร้าง Network และ Subnet ให้กับธุรกิจของคุณได้นะคะ เพื่อที่จะรองรับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าธุรกิจของคุณนะคะ อยากมีที่ปรึกษาดีๆ หรือมีผู้เชี่ยวชาญด้าน Cloud Solution นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าง่ายๆ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เช่นกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราช่อง Tangerine ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ